วัสดีต่อ EP สองจากเกต EP หนึ่งม่อนม่อน
ก็ทำไมอ่ะ อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ต่อ
ไป
EP สอง อันนี้ย้ำอีกครั้งต่อ EP สองตามมิสเตอร์เคตามมิสเตอร์แบ็คไป
เสียงกูชัดปะเสียงกูชัดปะ
อันนี้เราจะเล่นเล่นๆหน่อยอยากตลกตลกไปเราสามคนสามคน
เออ เออใช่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  อันนี้อันนี้อันนี้สามคนนี้นี้ว่างนี้ว่างสามคนนี้ว่างมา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 เข้ามาเข้ามา
นู่นนู่นนู่นสามคนคนคน รอ คนคนเลยคนเลย
เดี๋ยวนึงกูดูไม้หลักแบบว่าไม้หลักกูใช้เลย
เนี่ยด้านบนน่ะ มันเป็นขี้อีกแล้วอะ
ฮะ
เนี่ยมองไปเออเอ่อทำมุมมองให้มันเห็นเศษขี้ด้านบน
โอ้ไม่เห็นไม่
เห็น
อุ้ยตกแล้ว
มันเหมือนตอนเรานอนแหละ โอเค จะเลิกเกมแล้ว ถอด ขอถอด ขอถอดปลั๊กทุกคนอย่าเพิ่งเริ่มนะเฮ้ยเราบักเราบักเฮ้ยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้
โอ้ปุ่มยังไหวเย
เมื่อกี้ผมบักกระโดดขึ้นฟ้ารัวๆเลยอะ
โอ้แล้วทำไมรู้สึกว่าเกมทำไมรู้สึกว่า
แป๊บนึงนะคุณผู้ชม
ทำไมมันตัวมีกี่ตัววะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่รอกันเลย
ไม่รอเอ้ยไม่รอแล้วเนี่ย
มันไม่ได้แข่งกับเวลาเลยนะ โอเคไปแล้วเขาบอกไม่รอ
ไม่เข้าใจ
ไปปะไป
วิ่ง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 
เลยวิ่งเลยเฮ้ย
speedrun speedrun
ปะ
speedrun speedrun เลมอน speedrun
มีเสียงโอเคไอเสียงเมื่อกี้ที่เขาบอก speedrun คือแม็กย้ำอีกทีกลัว
เขา
กลัว
ม่อน
น่าจะรู้แหละ
เสียง
ได้เสียงกูปะ
มันคือเรานะนะ
ได้เสียงกูปะ
ฮะ
คนที่มันเคยดูช่องแม็กกับเราอ่ะ เขาจะรู้ดี
โอ้มันมาแล้วปลาหมึก
ชีปลาหมึกเหรอ
มันมันมันก็เหมือนปลาหมึกเฮ้ยล่อเฉยเลยแหลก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 
เออแหละแหละ
ระวังนะระวังนะสักพักจะอยู่ดีๆตายอะไรเงี้ย
มันมาทีไรมันจะแหลกทุกที่เลย
ม่อนได้เสียงกูปะ
อันนี้สัตว์ประหลาด
ม่อน ไอ้ม่อนได้เสียงกูปะ
นะ ได้ยินได้ยิน
เราก็ได้ยิน
โอเคก็ชนพร้อมกัน
ชัดปะ
ชนพร้อมกันแล้วก็เก็บไว้
เฮ้ยติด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 
เสียงกูชัดปะถามหน่อยเสียงกูชัดปะ
พุ่ง
ครับชัดชัด
อยู่ไหนเราด้วยดิ เกินเกินรอหน่อยก็ได้นะจ๊บ
เอ้าก็ตามไอ้ม่อนไง
อ๋อ คือเราตามไม่ทันมันมาอีกแล้วให้มันนำไป
ไป speed กัน
มันน่าจะรู้ เออเออสไลด์สไลด์สไลด์เออเราเจ็บตุย
มันมาแล้ว ตายตายตาย
เราตุย
ก็ตายปะ
ตายดิ
ตายเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห เราคือความหวังใช่ปะ
ใช่
พอ
แน่นอนว่าเราต้องรอด
นั่นนั่นต้องรอดให้ได้นะม่อน
เออ
มันอะไร
เออ
รอทำสิ ไป
ม่อนนายทำคลิป
ไปไป
เออ
แนะนำตัวนายไปยังอะ
ในน้ำแล้วตั้งแต่ เออ
หมายถึงแนะนำตัวแบบ
มันแนะนำมา
หมายถึงแนะนำตัวแบบอยู่โรงเรียนอะไรอายุเท่าไหร่ชื่ออะไรแบบเนี้ยนะ
โอ้ยมึงอย่าบอกข้อมูลส่วนตัว
ไม่ใช่ใช่ค่ะ
ลองบอกข้อมูลส่วนตัวดิมึงจะโดนแบนอย่างไม่ช้าหรือไม่ก็โดนแบนอีกไม่นาน
โอเค
เดี๋ยวโดน
ไปนี้ห้ามมองเหมือนเดิมวันนี้ต้องเข้าสอบเริ่มยังมายืนเร็วมายืนมายืน
แป๊บนึงกู test
อืม
เนี่ย
ไมค์แป๊บ
เกินมาเร็วแหลกแหลกเอ้ยเกินเกินเดี๋ยวนึงไอ้มันเราขอปิด
โอเคดิ
แล้วเราใช้ไฟฉาย
กราฟิกก่อน กราฟิก กราฟิกเป็นศูนย์แป๊บ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมอนเราติดบั๊กเราติดบั๊กช่วยด้วยมอนเราติดบั๊ก
กราฟิกอะเป็นร้อยอะ
เราต้องแข่งกับเวลา
คือเราติดบั๊กได้ไหมเราติดบั๊ก
ติดบั๊กติดบั๊ก
เออ ถ้านายตายอะพวกเรากับ
แล้วนายก็อย่าไปไวๆดีเนี่ยนายไปไวเกิน
ความหวัง
เฮ้ย
เราต้องแข่งกับเวลา
งั้นเราติด เราบอก
นะ
มันย่อ ย่อ มันย่อมันย่ออัตโนมัติอะ
ก็มันต้อง มันต้องแข่งกับเวลาถ้าเวลาหมดเราตาย
เอางั้นเหรอเออจริง
เออใช่
เราไปที่เริ่มใหม่ก็ได้
เป็นอยากสไลด์ค้างถ้าสไลด์ค้างความเร็วมันจะน้อยอยู่
อืม ตัวเมื่อกี้ห้ามมองใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วเผลอมองไปเต็มๆเลย
เมื่อกี้เขาโดน สีแดงอะมอง สีน้ำเงินห้ามมอง
เรามองไปเต็มเต็มเลยเลย
อ๋อเยี่ยมกำ
ถ้าเจอ ถ้าเจอสีชมพูเราจะใช้สมาธิด้านข้าง
เรียบร้อย
เอาอีกเร็วตุยสองตุยสองนะ
ด้านข้าง มันมีซ่อนอยู่ สังเกตหน่อยเกมนี้ต้องสังเกตเพราะมันไปไว
เราแนะนำให้ เราแนะนำให้ม่อนนำดีกว่านะ
นำอะไร
นำด้านหน้านะ
นำด้านหน้านายก็ตายกันตลอดเลย
รู้สึก ไม่นะให้หมายถึงให้นายได้ก้มก้มก้มมันลูกก้ม มันมาอีกแล้วปลาหมึก
เอาตาย กูตาย
คือคำแนะนำของพวกเราก็คืออะไรรู้ไหมคือจะให้มอนนำดีที่สุด
วันนี้
ให้มอนนำดีที่สุด
หลบอยู่หลบอยู่วันนี้หลบอยู่ หลบอยู่ข้างกำแพงส่วนนี้ต้องกลับไปห้องเดิมไม่ใช่ไอตัวเนี้ยไม่ต้องกลับไปห้องเดิมนะคุณผู้ชม ก็คือให้เราอย่าอยู่ในสายตาของมัน
ฮะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
เดี๋ยวมึงมึงพูด
อ๋อ
อย่าอยู่ในสายตาของมันนะคะ
ให้ใครฟัง ผมเดี๋ยวมึงพูดให้ใครฟัง
ไม่งั้นเนี่ยเราแตกเป็นที่ได้เลยโอเค
มันมีบางตัวที่เราพอรู้อยู่อะโดยมาจากประวัติอะไรอย่างเนี้ย
อืม
โอ้ยมืดตื้อเลย
ไปใช้กับอ๋อไม่มีที่ซ่อนด้วย แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ซ่อน
อุ้ยเราเผลอกดเด้งเวลาเวลาเลยเวลา
ระวังระวังไอ้ตัวที่เราต้องกลับห้องเดิมนะ
อุ้ยตกตกตกมาแล้วมันมาแล้วไป
ข้างข้างมุกมุกมุก
มุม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 
อ่าเรียบร้อยกูตายอีกแล้ว
อ้าว เราเหลือกับม่อน
ไม่ได้ฟังเตือนเพื่อนเลยเหรอ
ฟัง
ครั้งแรกเลยนะที่เรามาถึงตรงเนี้ยก้ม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 
เนี่ย
อุ้ยอะไรอะมันดักหน้าเราอะ มันดักหน้าเรา
มันมีเวลาให้เราห้าม มันมีเวลาให้เราห้ามมอง เอ้ยอย่าอย่าอย่าให้มันเห็น ใต้ต้องใช้สมาธิชัดเจนชมพู
วิ่ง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 เราเห็นมอนแล้วเราเห็นมอนแล้วเราเห็นมอนเราเห็นมอน เอ้ยหลบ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 
กูตายอยู่ทางเดียว
แล้วตาย เราลงไม่ทันน่ะเราตายอยู่ด้านหน้าเลยอะ
โอ้โห ทำไมกออา ทำไมกออาโอกาสกันจังเนี่ย
เราตัวอยู่ด้านหน้าเลยอะ
เฮียมอนแม่งไม่เป็นผู้เล่นเก่าอยู่
อุตส่าห์
มันมาแล้วมันมาอีกแล้วมอนมอน
แล้วมันก็เลยมาเล่นกาก
เราอุตส่าห์เล่น iPad เหมือนแม็กเนี่ยทำไมแม็ก
อืม
กับนายทำไมไม่ได้เรื่องเลยอะ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราน่าจะบักติดค้างตรงนั้นแหละ
มึงไม่ต้องถามเลยมอนคนเล่นเก่ามันรู้หมดเลย
ผู้เล่นใหม่ก็เล่นกันตอนเช้าไม่ใช่เหรอเกิน
เรารู้เราเล่นไปแล้วหลายวัน
ใหม่เหรอ กูเพิ่งใหม่วันเนี้ย
แต่ที่เรารู้คือเราเราไม่สามารถหลบจากตัวนี้ได้
กูเพิ่งใหม่กูเพิ่งใหม่วันเนี้ย
จริงเหรอ
เราก็เพิ่งใหม่วันนี้แล้วเราก็ชินแล้วด้วย
จริงดิ
เพราะว่าเราไปดูคลิปมา
โอ้ว่าแล้วคือเราไปดูประวัติมันอย่างเดียวอะเอ้ยห้ามมองห้ามมองมอนอย่ามอง
ไม่ดูเชีย
ชี้ชี้กำแพงชี้กำแพง เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเฝ้าดูให้
ไปดู
เราเขียว เราเขียวไอ้ตัวที่แป๊บนึงนะทำไมห้องมันยาวกว่า
ไป
เออแต่มัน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 
เดิม
C M P A P A P A P F ต้องรอดนายต้องรอดเธอไงตรงนี้ เข้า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 
ไปไปไปเฮ้ยไงมาเนี่ยเกือบตาย
วิ่งวิ่ง
โดนตัว
เดี๋ยวคน
วิ่ง
ว่าเวลาจะหมดอีกสามนาที
วิ่ง เย่รอรอรอ
ทุกคนก่อนก่อนจะออกเกมมาให้เราทำหน้าปกคลิปก่อนนะ
โอ้
โอเค
เอาเราไม่ดูทีวีแล้วทำไมไม่ปิดล่ะลูก
ยังไม่ได้ทำหน้าปกคลิปเลย
น่าจะปิดไปก่อน
ตัวนี้เนี่ยดวงตาสีแดงต้องมอง
โอเค
อันนี้
น่าจะปิดทีวี
ดวงตาสีแดงต้องมองโอเคปะ
แล้วปิดทีวีก่อน
พร้อมยังทุกคนใช้สติ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมอนยังไม่พอยังไม่พร้อมแป๊บหนึ่ง
แป๊บกูก็ยังไม่พร้อม
ไปใช้ด้วย
รีโมทหายไปไหนแล้วล่ะโธ่
อื้อหือ
น่ะใช้อยู่คนเดียวนะเฮ้ย
เดี๋ยว เมื่อไหร่จะมา
หืมไม่ดูแม่ยังทำงานข้างล่างไม่เสร็จ
แป๊บนึงกูค่อย
นี่ แล้วเดี๋ยวข้าวเย็นแล้วกินด้วยนะ
อือฮึ
อึไปกี่รอบ
อ่ามอนพร้อมแล้ว
ฮะ
เออ
พร้อมละ
โอเคไปยืนมายืนมายืน มันจะได้ไป ตอนแรกเราเรา ตอนแรกเราเกือบเศร้า เพราะว่าเราเกือบเออเรานึกว่านายบอกว่าพอแล้วตามข้าง
ชิดกำแพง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 ทำไมเราชิดแล้วเราตายอะ
แม็กชินไม่ทัน
เอ้าเชี่ยลืม
มอง
อีกแล้วเหรอเราตายอีกแล้วเหรอ
ที่ไหนต่อ
ตายกันทั้งคู่อีกแล้วเหรอเฮ้ย
มันแอบ
เอ้ย
เฮ้ย
เกมโกงเกินไปเปล่าเอาเกินยังรอดอยู่เกินยัง
เกือบเละ เกือบเละแต่รอดมาได้
ไม่ตาย
รอดอยู่
ไม่ตาย
เกือบเละแต่รอดมาได้ว่ะมองมองมองใช่ปะ
เออไปไปไปแดงเอ้ยกระเพาะอย่ อย่าให้มันเห็น
ห่วย
เดี๋ยวมองแล้วไง
อ่าเขาตัวนี้มันอร่อยจริงๆเลยม่อนเราเห็นสีแดงๆ มองมองด้วยมองมองไอ้ตัวนั้นด้วย
ยัง
มองมองไอ้ตัวนั้นไว้ มองตัวนั้นไว้ มองมองไว้
เออสไลด์กลับไปไงโอเค
เอ้ยมันมาแล้วหนวดปลาหมึก
ตอนแรก ตอนแรกเรานึกว่าต้องหลบเราสับสน
มอนมอนหนวดปลาหมึกนายน่าจะ
เฮ้ย
เฮ้ยอึลบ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 เฮ้ยทัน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 
รอด เออเกือบไม่รอดแล้วไง
รู้ไหมตอนนี้เรารู้สึกว่าเรากำลังเล่นแบบ
คือเราเกลียดประตูที่มันต้องฉีด
อืมเออเออ
อย่าให้มัน อืม
ล่าสุดมีคนดูไลฟ์พวกเธอแล้วหนึ่งไอ้สามดิ
ดูด้วยห้ามมองห้ามมองมันห้ามมอง
คนดูไลฟ์พวกเธอ
อืม
เออชี้กำแพงมันชี้กำแพง
โอเครู้แล้วรู้แล้ว
เออเราขอ stop คลิปไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะแป๊บหนึ่ง
คลิปยาวเหรอ
stop คลิปไปก่อน เออใช่เราทำคลิปยาวไงก็เลย stop คลิปไว้ก่อนเพราะว่า น่าจะอีกนานนะกว่าจะฟื้นฟูมาใหม่
รอบ
เออทุกคนในที่สุดก็มาสักที
โอ้ด่านนี้กูถึง
อันนี้ อ๋อเฮ้ยด่านนี้แล้วทุกคนระวังอันตรายฝน อันนี้คือฝนที่
A หกศูนย์ชัดๆเลย
เราต้องอยู่ในซอกแล้วตัวเนี้ยเอ้ยไอตัวนี้เราต้องย่อ
มันเป็น A
หูอันตรายหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ หมายถึงไอตัวไอตัว
ต้องย่อ แล้วเฮียนี่อะไร
ไอตัวที่มันเป็นสีเหลืองๆอะ
ไม่ก็คืออย่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปกันหมด ไอตัวยิ้มเราจะเอายังไงก็คือ
ไอตัวสีเหลืองๆคือห้ามขยับห้ามจุดอะไรเลย
ไม่ไม่
เดี๋ยวแล้วใครอยู่ในไลฟ์
ไม่มันต้องย่อไม่ใช่หรอย่อ
ยอดเลยเหรอ ได้
ไม่เดี๋ยวถ้าเราวิ่งไปด้วย speedrun ไปด้วยแล้วเราย่อกลางคันมันจะกลายเป็นการสไลด์นี่นั้น
อืม
อันนี้คือเราวิ่งอยู่ดีเลยเราต้อง
แล้วก็ต้องกดเริ่มกดวิ่งจากนั้นก็กดสไลด์เอ้ยกดแต่คือเราต้องวิ่งใช่ไหมเลือกกดวิ่งแล้วก็กดย่อ
อยู่นิ่งๆแล้วย่อ ไม่ กดเดินแล้วกดย่อ เออ
อืม
ส่วนฝนแดงอ่ะจะหลบซอกประตูก็ได้ ไปพร้อมยังทุกคน
พร้อมพร้อมไป
ยัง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 เดี๋ยวใจเฉยๆอ่ะพร้อมละ
ต่อภาคสามมะ
พร้อมละ
ไม่ต้องถามไป
คลิปถ้าเราตายทีนึงเราต่อภาคสามนะ
ไม่ต้องตอบภาคสามทำไปเรื่อยๆดีกว่า
มัน มันมาอีกแล้วมันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเราเราติดบั๊กอีกแล้วเราติดบั๊กหยุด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 
อีกว่า จะ
ย่อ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 เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่มันอันตรายด้วย
เออ ต่อภาคสาม
ตายแล้วความหวังของของผู้ใดคือตายแล้ว